โอเคนะโอเคอ่ะ
ค่ะ
พี่นุ่นหวนกลับมารับหนังในรอบหลายสิบปีมาก
อา
ค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
ก็เอาความจริงแบบจากใจเลยนะคะ ตอนที่พี่บาสติดต่อมาแล้วบอกว่าอยากแบบอยากลองร่วมงานด้วย
อา
เราอยากร่วมงานกับพี่บาสอยู่แล้วจากแบบผลงานของเขาอย่างเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแฟนหนังเขามาอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็
FC
พอพี่บาสบอกว่ามีคุณหว่องกาไวเป็นโปรดิวเซอร์
อืม
ตอนนั้นในใจเรานะ แค่เขานึกถึงเราแล้วเขาได้ดูเทปที่เรา
อืม
casting อ่ะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แบบ
อืม
ฟินแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็โชคดีที่
อืม
เทปที่มัน audition มันผ่านก็ดีใจค่ะเพราะมันก็ได้กลับมาทำงานที่เรารักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พี่นุ่นคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไงเพราะว่าเรื่องก่อนนั้นนุ่นก็แบบคนก็แบบมี quote คำพูดที่แบบแกมาบอกอะไรตอนนี้
จำภาพไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่
วะอะไรเงี้ย เรื่องนี้เราคิดว่ามันจะมีประโยคเด็ด ในหนังเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะแต่นุ่นแค่รู้สึกว่าตอนนี้พอเราโตแล้วเนาะจากเล่นเพื่อนสนิทตอนอายุ 22ตอนนี้นุ่นปีนี้นุ่น40เราเลยรู้สึกว่ามันคือการทำงานเป็นทีมจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าจะให้อะไรกับคนดูมากกว่าความบันเทิงแต่เหมือนที่พี่บาสบอกอะค่ะว่าแต่ละคนอาจจะได้สิ่งที่มันสะกิดตัวเองไม่เหมือนกันแต่อยากให้ดูเพราะว่า
อา อืม
พอมาดูด้วยวัยแบบนี้เรารู้สึกว่ามันให้ข้อคิดหรือมันให้อะไรเราเยอะมากตอนเล่นเราก็รู้สึกจริงๆยิ่งมีครอบครัวด้วยยิ่งอินค่ะ
อะฮะแต่คุณสามีว่าไงอะคะจะได้กลับไปแบบย้อนวันวานวันที่แบบนาง
ตรงกับชีวิตไหม
มีไหม
เออ
One for the road like that
อ๋อ ไม่ตรงไม่ตรง คือคุณสามีเรา คือในเรื่องกับชีวิตจริงอะคนละขั้วเลยค่ะแต่อย่างน้อยมันพอเล่นหนังเราก็กลับไปกอดพี่ท็อปนะ
อืม
เออ
โอ้ยจริง
อืม
กำลังใจ
ๆไม่เรารู้สึกว่าสุดท้ายตอนเราเล่นเองเรารู้สึกว่าครอบครัวคือมีคุณค่ามาก
อืม
ไอตอนอยู่ด้วยกันก็จะแบบจิกกัดกันเบาๆอะเนาะแต่งงานกันมา6ปีจะ7
เออ
เออ
ปีแล้วอะไรเงี้ยแต่แล้วมันก็จะห่างหายความหวานแหวว
เออ
นี่ตัดออกดีๆนะคะเดี๋ยวนางดูอยู่
ได้
ใกล้วาเลนไทน์
อ๋อใกล้
<laughs>
ด้วยเนาะ
วาเลนไทน์ด้วยคือมันจะมีความจิกกัดกันเบาๆอะไรเงี้ยแต่พอไปเล่นหนังแล้วอะค่ะเรารู้สึกแบบ
เออ อือๆๆ
การมีครอบครัวและชีวิตครอบครัวที่ดีแล้ววันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งที่นั่งกินข้าวกันแบบไม่ต้องจับมือกันตลอดอะมันมีความสุขมากก็เลยแบบกลับไปแล้วไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อา พี่ท็อปงงไหมครับกลับไปปุ๊บกลับไปก่อนเลย
เออ งงค่ะปกติ
พี่ท็อปว่าไงบ้าง
นางก็ถามว่า เออ หนังมันหนักหรือเปล่า <laughs> เหมือนแบบ
เออ
มีปัญหาตอนทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือ
อืมๆ
มันให้อะไรกับนุ่นมากนุ่นก็ค่อนข้างอินกับการเล่นตัวละครตัวนี้ค่ะ
ก็เรียกว่าตัวละครนี้ทำให้รักสามีมากขึ้น
ใช่
อืมหัวปักหัวปำเลยไหมคะพี่นุ่น
ก็คืออะไรที่มันเคยเป็นข้อจุกจิกแล้วทะเลาะกันหรือแบบอะไรเงี้ยมันลืมไปหมดเลยอะค่ะมันกลายเป็นว่าวันนี้มีเขาอยู่อุ้ยน้ำตาจะไหลอ๋อพูดไม่ได้
อะไร อะไรนะ
คือวันนี้มีเขาอยู่มันเป็นเรื่องที่ดีมากที่แบบไม่ต้องมีของให้กันไม่ต้องหวานหวานใส่กันแต่ว่ามันเป็นวันธรรมดาที่ดีคือ
ค่ะ
มีคุณค่ามาก
อืม
ทะเลาะกันน้อยลงไหม ดีขึ้นค่ะไม่ค่อยทะเลาะส่วนมากเราทะเลาะกันเถียงกันเรื่องงานมากกว่า
ดีขึ้น อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อย่างวาเลนไทน์นี้เตรียมอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
หรือมีลุ้นอะไรไหมสำหรับตัวเอง
เอาจริงนะตั้งแต่เป็นแฟนกันมาจนถึงตอนนี้13
อืม
ปี ไม่เคยได้ดอกไม้จากเขาเลยค่ะ
เอาล่ะปีนี้
เออ
เออ
แหละปีนี้
บอกเลยค่ะ
ปีนี้ต้องได้แน่ๆพี่นุ่น
พี่เนี่ยจะเป็น โอกาสพิเศษ
One for the Road แล้วแหละ
พี่ท็อปคะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น <laughs> ขอโทษค่ะสามีค่ะ <laughs> ไม่ได้อยากได้ค่ะคือแค่นี้นุ่นโอเคแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่
เออ ค่ะ
อ่า
ของนุ่นแค่รู้สึกว่านุ่นขอบคุณคุณค่าที่เขา เป็นห่วงเราแค่ถามมากินข้าวหรือยังแค่นี้เราแบบมีความสุขมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แต่วันนี้แหวนแยงตามากเลยค่ะแหวนนั้น
เฮ้ยเพิ่งบอกเขาไปว่าตั้งแต่แต่งงานมาเพิ่งเอามาใส่
อ่า
อืม
อ๋อ
จริงปะเนี่ย
เออ
ทำไมก่อนอันนี้ไม่
แล้วทำไมเลือกวัน
เป็น
ใส่
เออทำไม
โอกาส
นี้
วันนี้เลือกใส่วันนี้คะ
พิเศษ
ค่ะก็นานทีออกงานนะเนาะ
อ่า
<laughs>
<laughs> เปล่าทุกที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านไม่ค่อยได้ใส่ มันไม่ได้ใส่ในบ้านอยู่แล้วไปไหนก็ไม่ได้ใส่
ไม่เกี่ยวกับว่าเราเป็นคนขี้ลืมขี้วางเอาไว้ไม่
ไม่ค่ะก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่แหละสามีเห็น
ค่ะ
เออ
แล้วภูมิใจละวันนี้
อ๋อใช่พี่ท็อปนุ่นทำหน้าที่เมียที่ดีแล้วค่ะ
เออ
นุ่นเอาความดีของพี่ท็อปมาอวดสื่อมวลชนแล้ว
เออ
เออ
ค่ะ
ปกติไม่ค่อยใส่ให้เขาเห็นอย่างเงี้ยหรอ
ไม่เคยใส่เนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เลยค่ะ
ตั้งแต่หลังแต่งงานนะคะพี่นุ่นโอ้กี่
ใช่ค่ะ
ฮะครั้ง
ปี 7 ปี
ที่สอง
6 ปี
6 ปีกว่า
ใช่
ฮะ
คือใส่ตอนวันมั่น
ใส่วันแต่งแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลยค่ะ
อ๋อ
ลุ้นอยู่ว่าใส่ได้ไหมเอาใส่ได้
ใส่ได้อยู
จริงๆแล้วลืมไปหรือเปล่าว่ามีแหวนแต่งงานอยู่
่
ไม่ลืมไม่ลืม
เออแต่ก็คืออยากจะใส่ในวันสำคัญอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่า
เออ ใส่อีกครั้งเมื่อไหร่คะพี่นุ่น
เดี๋ยววันนี้กลับไปถอดอีก
เธอจะชงฉันหรือเปล่าไม่เนาะไม่เนาะค่ะ
ไม่
โอเค
เออ
อินเสิร์ตค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แอบโชว์แหวนแบบสวยๆแบบคุณ
แอบ
โชว์แหวนโชว์
แบบ
แต่งงานใหม่
แหวน
อ๋อแต่งงานใหม่
อ่ะพี่นุ่นกล้องนี้จ้ะแม่หนึ่งสอง
เขาต้องดีใจกับฉันแน่ๆ
ต้องดีใจ
หนึ่งสอง
เลยอ่ะ
กี่กะลัดนะกี่กะลัด
ไม่รู้ค่ะ
จำไม่ได้
พี่นุ่นมองกล้องก่อนแม่หนึ่งสอง โอเค
พี่นุ่นพี่นุ่นขา
เขาจะหาว่าเราขี้อวดหรือเปล่าขอโทษค่ะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ทีนะพี่นุ่นพี่นุ่นขอโอเคค่ะคุณพี่นุ่นขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะขอโชว์แหวนหน่อยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่นุ่นจ๋า
ค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อันนี้คือนุ่นตั้งแต่เพื่อนสนิท
พอทำไมเปลี่ยนจากเรื่องหนังมาเป็นเรื่องแหวนล่ะ
เรื่องแหวนมันเตะตา
พี่นุ่นพี่นุ่นกล้องหนูนะ
อันนี้เหมือนวันแบบแต่งงานเลยเนาะไม่ใช่เนาะแต่งงานไม่ใช่
แถลงข่าวแต่งงาน
เออ
เนาะ
อ่ะพี่นุ่นพี่นุ่นขอมองกล้องหนูหน่อยโอเคค่ะสวยค่ะ
เออ
พี่นุ่นตอนนี้นะ